ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ แปด เมษายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ ตัวแทนอัมราบัตเผยวิโอลาพร้อมจะขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้นะ โดยทางโซฟิยานอัมราบัตมีโอกาสจะย้ายออกจากทางฟิออเรนติน่าในช่วงซัมเมอร์นี้ หากมีข้อเสนอที่เหมาะสมถึงทีมวิโอลาในครั้งนี้ โดยทางโมฮัมเหม็ดซินูนะฮะตัวแทนของโซฟิยานอัมราบัตนั้นเปิดเผยนะว่าฟิออเรนติน่ารับปากแต่ว่าพวกเขาพร้อมจะพิจารณาขายมิดฟิลด์ทีมชาติโมร็อกโกในช่วงซัมเมอร์นี้ หากแข้งไว้ฉกไปรายนี้ไม่ย้ายออกจากทางทีมวิโอลาในช่วงเดือนมกราคม ตามการรายงานจากทางเดริโอสปอร์ตเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยทางอัมราบัตนี้ทำผลงานได้โดดเด่นบนเวทีฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งนำโมร็อกโกเป็นชาติแรกของทวีปแอฟริกาที่ผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศ ก่อนที่บาร์เซโลนาจะพยายามจะดึงเข้าสังกัดในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยยื่นข้อเสนอยืมตัวพ่วงออปชั่นเซ็นถาวรมูลค่ากว่า สี่สิบ ล้านยูโร แต่ทางฟิออเรนติน่าเองก็ปฏิเสธที่จะปล่อยมิดฟิลด์ไว้ฉกไปรายนี้ย้ายสังกัดในช่วงเวลานั้น ตอนนี้เราไม่มีข้อเสนอใดๆในช่วงซัมเมอร์เลย แต่ตอนนี้อย่างน้อยฟิออเรนติน่าเองก็เต็มใจที่จะรับฟัง มันเป็นคำมั่นสัญญาที่พวกเขาให้ไว้ตอนที่ท่านประธานปฏิเสธข้อเสนอทั้งหมดในหน้าหนาวนี้ เมื่อถูกถามเกี่ยวกับความสนใจของบาร์เซโลนาในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา บาร์เซโลนาประธานฟิออเรนติน่าปฏิเสธที่จะปล่อยเขาออกไป เพราะเขาเป็นตัวแทนของคุณค่าที่แน่นอนหลังจากบทบาทที่เขาเล่นในฟุตบอลโลกในครั้งนี้ เราได้รับข้อเสนอมากมายในช่วงตลาดเดือนมกราคม รวมถึงข้อเสนอจากทางแมนยู แต่เรานั้นไม่สามารถจะบรรลุข้อตกลงได้ ตัวแทนอัมราบัตครั้งนี้ก็ได้เผยเอาไว้ทิ้งท้ายเอาไว้นั่นเองครับ อ่านะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมานกันดีครับ เทนฮากไม่กังวลใจสัญญาฉบับใหม่แรชฟอร์ดนะ โดยเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูเปิดใจยังรู้สึกผ่อนคลายกับสถานการณ์ในสัญญาฉบับใหม่ของมาคัสแรชฟอร์ด โดยทางมาคัสแรชฟอร์ดนั้นกำลังมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมหลังยิงไปแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบแปด ประตูจากทั้งหมด สี่สิบหก นัดในทุกรายการ พาทีมได้แชมป์คาราบาวคัพและก็อยู่บนเส้นทางในการลุ้นท็อปโฟร์ในลีก รวมไปถึงบอลถ้วยยูโรปาลีกและก็เอฟเอคัพอย่างไรก็ตามอนาคตของหัวหอกทีมชาติอังกฤษกับปีศาจแดงนั้นถูกจับตามองไม่ใช่น้อยนะฮะ เพราะสัญญาฉบับปัจจุบันเหลือถึงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ เท่านั้น และช่วงที่ผ่านมาก็มีข่าวว่าได้รับความสนใจจากหลายทีมยักษ์ใหญ่เช่นเดียวกัน เมื่อถูกถามว่ามีความกังวลใจในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ของทางแรชฟอร์ดหรือไม่ เทนฮากก็ตอบทันทีคว้าตัวเลยนะว่าไม่เลยนะ มันไม่ใช่สิ่งที่น่ากังวลใจสำหรับผมเลยนะแต่ผมก็ไม่ได้คอมเมนต์ใดๆเกี่ยวกับกระบวนการในเรื่องนี้ เพราะผมไม่คิดว่ามันจะมีประโยชน์อะไร และส่วนตัวแล้วผมเองก็ค่อนข้างจะผ่อนคลายในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ เรามาดูข่าวจอมานกันดีครับ เอริคเซ่นกลับมาแล้ว อย่าประมาททีมหนีตาย ห้า ประเด็นก่อนเกมพรีเมียร์ลีก แมนยูจะฟัดกับทางเอฟเวอร์ตันในค่ำคืนวันนี้ โดยเอริกเทนฮากนายใหญ่ชาวดัชเตรียมเดินหน้านำแมนยูเก็บชัยชนะให้ได้อย่างต่อเนื่องโดยแมตช์ต่อไป พวกเขาต้องรับมือกับทางเอฟเวอร์ตันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ แปด เมษายนนี้ โดยข่าวดีคงจะหนีไม่พ้นการที่ทางคริสเตียนเอริคเซ่นหายเจ็บมีชื่อได้ลงสนามในเกมแรกในรอบกว่า สอง เดือน ส่วนข่าวร้ายก็คือลุคชอหมดสิทธิ์ลงเล่นอย่างไรก็ตามในช่วงเวลานี้ขุนพลผีแดงนั้นกำลังฮึกเหิมที่สุดแล้ว แต่กระนั้นก็อย่าได้ประมาทกับทีมหนีตายอย่างทางทอฟฟี่สีน้ำเงิน เพราะพวกเขาพร้อมสู้แบบถวายหัวเพื่อคว้าคะแนนกลับบ้านให้จงได้ เริ่มจากที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน เอริคเซ่นคืนทัพ โดยข่าวดีสำหรับทางแมนยูก็คือการที่พวกเขาจะได้คริสเตียนเอริคเซ่นมาช่วยปั้นเกมแดนกลาง เกมรับทู่กับทางอาบรูโน่ เฟอร์นันเดส หลังนักเตะไม่ได้ลงสนามมานานกว่า สอง เดือน เนื่องจากได้รับอาการบาดเจ็บหนักในเกมชนะเรดดิ้งศึก เอฟ เอ คัพเมื่อช่วงปลายมกราคมที่ผ่านมา งานนี้เอริกเทนฮากเอาแฮปปี้สุดๆนะฮะ เพราะผีแดงขาดตัวสร้างสรรค์เกมแดนกลาง เพราะเฟชกับสกอตต์แมคโทมิเน่ไม่สามารถสร้างผลงานดีมีคุณภาพได้เหมือนกับแข้งชาวเดนมาร์กรายนี้ ขณะที่เฟอร์นันเดสก็ดูเหมือนจะเน้นไปที่การเล่นตำแหน่งเพลย์เมเกอร์ เวลาต้องการลงมายืนต่ำก็เป็นการลดประสิทธิภาพของเขา ฉะนั้นแล้วเมื่อทางอีริคเซ่นคืนสนาม สาวกทางเรดอาร์มี่คงจะได้เห็นการเปิดบอลสวยๆบริเวณแดนกลางมากยิ่งขึ้นในขณะนี้ จะมาข้อที่สอง ชอเดี้ยงซะแล้วเมื่อมีข่าวดีก็ต้องมีข่าวร้าย เพราะเทนฮากหมดสิทธิ์ใช้งานรุกชอในเกมปะทะเอฟเวอร์ตันหลังจากที่นักเตะนั้นมีปัญหาการบาดเจ็บระหว่างเกมที่เฉือนเบรนท์ฟอร์ดเมื่อกลางสัปดาห์ ซึ่งแน่นอนนะว่าการไม่มีแบ็กซ้ายชาวอังกฤษลงเล่นทำให้ประสิทธิภาพในการทะลุทะลวงด้านริมเส้นฝั่งซ้ายลดลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะไทเรลมาเลเซียไม่สามารถทดแทนการเล่นของชอได้ แม้ในเรื่องเกมรับกับความมุ่งมั่นอาจจะมีเต็มเปี่ยม แต่การขึ้นเกมรุกที่ดุดันในแบบของชอเทียบกันไม่ติดเลย ฉะนั้นนี่คือจุดที่ทางกุนซือชาวดัชต้องขบคิดอย่างหนักในแมตช์แมตช์นี้ จะมาข้อที่สาม ทีมหนีตายสู้ถวายหัวนะ แม้เกมนี้แมนยูจะเหนือกว่าหลายขุมนะฮะ แถมยังได้เล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด แต่พวกเขาเองก็อย่าประมาทอย่างเด็ดขาด เพราะทางเอฟเวอร์ตันตอนนี้เป็นพวกหลังพิงฝาหรือหมาจนตรอก ฉะนั้นแล้วสิ่งเดียวที่ชอนไดจะสั่งลูกทีมก็คือการสู้แบบถวายหัว เพราะทุกเกมนับจากนี้ไปจนกระทั่งปิดซีซั่น ทอฟฟี่สีน้ำเงินต้องมีคะแนน ถ้าหากอยากอยู่รอดปลอดภัยในพรีเมียร์ลีก ที่สำคัญทีมอย่างทางเอฟเวอร์ตันเอง เวลาที่ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดพวกเขามักจะสร้างช็อตปาฏิหาริย์ให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง ยกตัวอย่างในเกมเสมอกับทางสเปอร์ บอกตามตรงไก่เดือทองเนี่ยควรจะได้สามคะแนน แต่มาเจอลูกยิงผีจับยัดในช่วงนาทีสุดท้ายของเกม ทุกอย่างก็กลับตาลปัตรชนิดที่แฟนบอลของทีมต้องอึ้งมาแล้วในขณะนี้ จะมาข้อที่สี่ แรชฟอร์ด ความหวังของทีมนะ ในยามที่เกมรุกของแมนยูตื้อๆนะฮะมาคัสแรชฟอร์ดเองก็สามารถช่วยให้ทีมคว้าสามคะแนนสำคัญได้บ่อยครั้ง ฉะนั้นเขาคือตัวความหวังของผีแดงในทุกๆเกม และสำหรับแมตช์กับทางเอฟเวอร์ตันเชื่อได้เลยว่าเชนฮากจะจับทางแรสซี่ยืนตำแหน่งหน้าที่หน้าเป้านะฮะ โดยให้เจดอนซันโชกับทางแอนโทนีทำหน้าที่ป้องกันป้อนบอลเข้าจากริมเส้นทั้งสองฝั่ง งานนี้ต้องบอกได้เลยว่าแรชฟอร์ดเนี่ยทำหน้าที่ตำแหน่งหน้าเป้าได้ดีกว่าเวคฮอสและก็มีประโยชน์มากกว่า อย่าลืมว่าความเร็วและการยิงที่เฉียบคมของหัวหอกชาวอังกฤษ น่าจะทำให้แนวรับทีมเยือนต้องระมัดระวังตัวจนไม่กล้าจะดันสูง เพื่อเล่นเกมรุกมากมายนัก ยิ่งไปกว่านั้นแรชฟอร์ดซัดไปแล้วถึง สิบเก้า ประตู ในโรงละครแห่งความฝันในรายการนี้ มากกว่าเพื่อนร่วมทีมนับตั้งแต่ที่เวนโรนี่เคยทำได้เทียบเท่ากันในช่วงซีซั่น สองพันสิบเอ็ด นั่นเอง และสุดท้ายข้อที่ ห้า นะฮะ โอลด์แทรฟฟอร์ดสนามหลอนทีมเยือนอีกครั้งโดยปัจจุบันทางโอลด์แทรฟฟอร์ดนี้ไม่ใช่รีสอร์ทแอนด์สปาเหมือนที่โดนล้อในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา เพราะพวกเขาแข็งแกร่งมากๆเลยนะกับการเล่น ในบ้านของตนเอง สถิติบ่งบอกให้เห็นอย่างชัดเจนนะว่าการเล่นในโรงละครในความฝัน ผีแดงนั้นแพ้แค่เกมเดียวจากทั้งหมด ยี่สิบสาม แมตช์หลังสุดในพรีเมียร์ลีกชนะไปทั้งหมด สิบห้า เสมอ เจ็ด ยังไม่หมดแค่นั้นพวกเขายังสามารถเก็บชัยชนะ สิบสาม เกมติดต่อกันเมื่อเป็นฝ่ายยิงประตูขึ้นนำเวลาที่เล่นเกมในลีกใน Theatre of the Dream ฉะนั้นนี่คือจุดแข็งที่ทางแมนยูเหนือกว่าเอฟเวอร์ตัน ยิ่งไปกว่านั้นเรดเดวิลก็มีแรงกระตุ้นสำคัญที่จะเก็บ สาม แต้มเพื่อจะรักษาอันดับท็อปโฟร์เอาไว้ให้เหนียวแน่น เพราะหากพลาดนั่นหมายถึงอันดับที่อาจจะเปลี่ยนไปทันทีเลยนะ นี่ก็เป็นการพูดถึง ห้า ประเด็นร้อนก่อนเกมนะฮะ ที่แมนยูจะต้องไปฟาดฟันกับทางเอฟเวอร์ตันในช่วงเย็นวันนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยนะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ กล้ามากเลยนะ ดาวดังแมนยูขู่จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ หากไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ โดยหนึ่งในแข้งดังปีศาจแดงแมนยูตกเป็นข่าวขู่สโมสร ว่าจะย้ายทีมช่วงซัมเมอร์นี้หากไม่ได้ในสิ่งที่ตนเองต้องการ โดยทางสกอตแม็กโทมิเนกองกลางทีมชาติสกอตแลนด์ของปีศาจแดงสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแจ้งกับทางต้นสังกัดนะว่าจะย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหากไม่ได้รับโอกาสอย่างสม่ำเสมอซึ่งสำหรับทางแม็กโทมิเน่เนี่ยเคยเป็นส่วนสำคัญของปีศาจแดงลงเล่นไปมากกว่า หกสิบ นัด ตลอด สอง ฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ฤดูกาลทุกนี้ทุกอย่างไม่เหมือนเดิม เขาได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเพียงแค่ เก้า นัด และก็ตกเป็นตัวเลือกจากบรรดานักเตะหน้าใหม่ที่ย้ายเข้ามาอย่างทางคาเซมิโร่ คริสเตียน เอริคเซ่น มาเซล ซาบิเซอร์ แถมยังมีแนวโน้มด้วยนะว่าเอริกเชนฮาก ผู้จัดการทีมแมนยูจะทำการเสริมทัพเพิ่มเติมตำแหน่งมิดฟิลด์ช่วงซัมเมอร์นี้ส่งผลให้อนาคตของแม็กโทมิเนนั้นมืดมนลงไปอีก ทั้งนี้การรายงานล่าสุดระบุเลยว่าแม็กโทมิเนแจ้งกับทางบอร์ดบริหารของแมนยูว่าเขาต้องการจะย้ายทีมหากสถานการณ์ยังไม่เปลี่ยนแปลงและเขาไม่ได้รับโอกาสในการลงเล่นสม่ำเสมอมากกว่านี้ โดยมีข่าวนะว่ากำลังได้รับความสนใจจากทางสาริกาดงนิวคาสเซิลคู่แข่งร่วมพรีเมียร์ลีกในเวลานี้นั่นเอง และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงชันครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ